มาจ้าพี่น้องบัดนี้ค่ำมาแลงมามาเฮ็ดแนวกินนั่นแลงกับยายเอ๋อีกคือเก่าจ้า ยายเอ๋ว่าสิผัดขิงจ้าพี่น้องมื้อนี้ผัดไก่ใส่ขิง อันพ่อใหญ่กับอีหลาเป็นหวัดพี่น้อง มื้อเช้าก็ต้มข้าวต้มให้ ก็กินกับขิงจ้ะพี่น้องอันซอยขิงเป็นอันชิ้นน้อยๆเป็นฝอยๆแล้วก็กินกับข้าวต้มร้อนๆจ้ะ คือจั่งอั่น มีแรงคอมีแรงท้องดีจ้ะพี่น้องบัดนี้ค่ำมาแลงมายายเอ๋ก็เลยสิมาผัดไก่ใส่ขิงจ้ะ ยายเอ๋เอาไก่ลงมาผัดใส่กระเทียมหอมๆก่อน ผัดไก่ใส่ขิงยายเอ๋ก็เฮ็ดง่ายๆหนึ่งดอกพี่น้อง บ่ได้มีสูตรมีหยัง มากมายดอกจ้ะคือผัดใส่หยังเราก็ใส่ไปจ้ะพี่น้องนี่ยายเอ๋ใส่ก้านคะน้า ใบคะน้ายายเอ๋สิผัดผักรวมจ้ะแต่ว่าก้านมันยายเอ๋เอามาผัดใส่อั่นไก่กับใส่ขิงจ้ะ อากาศมันเปลี่ยนเนาะพี่น้อง สองสามมื้อก่อนมันร้อนเนาะบัดนี้มาหนาวปุ๊บปั๊บ อันคนก็เลยปรับตัวบ่ได้จ้ะพ่อใหญ่กับอีหลาก็ปรับตัวบ่ได้ก็เลยเป็นไข้เป็นหนาวไปเป็นไข้เป็นหวัดไปจ้ะแต่ว่ายายเอ๋บ่เป็นหยัง ยายเอ๋บ่บ่มีอาการนั่นไข้บ่มีอาการเป็นหวัดเลยจ้ะ ปกติดี ก็เลยพอได้ อันเบิ่งเอาคนป่วยจ้ะพี่น้อง เบิ่งเอาคนไข้คนป่วย มื้อเช้าเอาซดข้าวต้มกับอันขิงจ้ะ ข้าวต้มร้อนๆแหมพี่น้อง หอมกลิ่นขิงจ้ะ ซดแล้วมันโล่งคอดีจ้ะพี่น้อง เอาคะน้าลงมาผัดก่อนจ้ะพอให้มันนั่น ไปทางสุกแหน่จักหน่อยยายเอ๋ก็สิเอาขิงใส่จ้ะ ขิงก็บ่ใส่หลายดอกพี่น้องเพราะว่าอั่นอีหลามันบ่ค่อยมักกินใส่จักหน่อยพอให้มันหอมซื่อๆจ้ะ เดี๋ยวยายเอ๋ขอปรุงก่อนจ้า ยายเอ๋ใส่เกลือลงไปจ้า ใส่น้ำตาลจ้า ใส่น้ำมันหอยจ้ะพี่น้องแล้วก็ คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันจ้า หลังจากที่ยายเอ๋ซิมเบิ่งแล้วพี่น้องมันขาดเกลือยายเอ๋เลยเติมเกลือไปน้อยหนึ่งจ้ะ แล้วก็ซิมอีกรอบหนึ่งรสชาติโอเคแล้วยายเอ๋สิใส่พริกจ้ะ ยายเอ๋บ่ใส่หลายพี่น้องเพราะว่าปกติขิงมันก็เผ็ดอยู่แล้ว ยายเอ๋ก็เลยใส่อันบักพริกแค่น้อยหนึ่งจ้ะสร้างสีสันซื่อๆจ้ะพี่น้อง สร้างสีสันให้มันนั่นมีสีสีสันสวยงามซื่อๆ ผัดขิงของยายเอ๋ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าเดี๋ยวยายเอ๋จะไปผัดผักรวมต่อจ้ะพี่น้อง มาจ้าพี่น้องบัดนี้ได้เวลากินข้าวแลงแล้วจ้า อันนี้อ่อมไก่จ้าพี่น้องมันเหลือแต่เมื่อคืนนี่จ้ายายเอ๋บ่แม่นเหลือดอกยายเอ๋แบ่งไว้จ้าบัดนี้ก็เลยสิเอามาอุ่นกินอีก อันนี้ผัดขิงจ้าอันนี้ก็ผัดผักรวมจ้าพี่น้อง มามาจ้ามากินข้าวแลงนำกันจ้า อันอาหารคนป่วยพี่น้องอันผัดขิง <laughs> เขาเจ้าเป็นหวัดพ่อใหญ่กับอีหลา จ้าเดี๋ยวยายเอ๋ขอตัวกินข้าวแลงก่อนจ้าพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีจ้า